สวัสดีค่ะทุกคนพลอยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงรู้จักจอโปรเจคเตอร์กันมานาน แล้วก็คงคุ้นชินกับการใช้จอโปรเจคเตอร์มาตั้งแต่สมัยเรียนมาจนถึงณปัจจุบันที่เราเนี่ยทำงานในห้องประชุมกันนะคะ แล้วพลอยเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ ก็คงจะยังไม่รู้จักจอที่กำลังเข้ามาแทนที่จอโปรเจคเตอร์ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งณตอนนี้กำลังจะเข้ามาแทนที่จอโปรเจคเตอร์ที่ใช้กันในสถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆ ค่ะ วันนี้พลอยจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับจอ Interactive Digital Board ว่ามันคือจออะไร แล้วใช้งานยังไงค่ะ จอ Interactive Digital Board เนี่ยนะคะ มันคือจอที่ผลิตขึ้นมาเพื่อช่วยให้การ present งาน และการสอนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพราะมันจะทำให้การใช้งานจอมีความสะดวก รวดเร็ว แล้วก็ใช้งานได้เต็มที่มากขึ้น ถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆ จอ Interactive คือเหมือนจอแสดงผลขนาดใหญ่ ที่รวมทั้งแท็บเล็ตและคอมพิวเตอร์ไว้ในจอเดียวกัน และจอที่กำลังมาแรงในขณะนี้นะคะ นั่นคือ Hisense Interactive Digital Board แบรนด์ Hisense เป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ที่เป็นบริษัทชั้นนำด้าน Smart TV ค่ะ Hisense เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในจีน 14 ปีซ้อนเลยค่ะ และมียอดขายในกลุ่มประเภททีวี 4K เป็นอันดับ 3 ของโลกเลยนะคะ และที่สำคัญหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า Hisense เนี่ยเป็นสปอนเซอร์ในงานฟุตบอลโลกด้วย ดังนั้นเนี่ยเรามาพูดกันเลยว่าเรื่องของคุณภาพไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าจอ Hisense เนี่ยทำอะไรได้บ้าง และมีประโยชน์กับผู้ใช้อย่างไรค่ะ Hisense Interactive Board มีความละเอียดภาพถึง 4K มาพร้อมกับระบบสัมผัสที่แม่นยำและเสถียร เปรียบเสมือนเราเขียนบนกระดานจริงเลยค่ะ เราสามารถเปิดไฟล์ Microsoft เพื่อ present งานได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น PDF PowerPoint โดยเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของเราแบบไร้สายก็ได้ เพราะทาง Hisense ได้แถม Dongle Wireless มาให้อีกหนึ่งตัวค่ะ และล่าสุดนะคะ Hisense ได้พัฒนาระบบ นั่นคือการพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อสามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของเราได้โดยตรง โดยที่เราไม่ต้องใช้ dongle เพียงแค่ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ลงในเครื่องของเราเท่านั้นเองค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูที่ฟังก์ชัน Whiteboard กันก่อนเลยค่ะ มันจะเหมือนกับการที่เราใช้แท็บเล็ตทุกอย่างเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีทั้งลูกเล่นของปากกา มีให้เราเปลี่ยนสีได้ เลือกสีได้ แล้วก็จะเห็นเลยว่ามันจะสามารถเขียนได้ง่ายมาก มันจะมีเรื่องของการลบ ใส่ตารางต่างๆได้ ใส่ shape ต่างๆได้ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะว่าสิ่งที่เรา present หรือสิ่งที่เราสอนเนี่ย คนฟังจะจดรายละเอียดได้ไม่ครบทั้งหมด เพราะทั้งหมดที่เราเขียนลงไปอะค่ะ สามารถที่จะส่งเป็นไฟล์ได้ โดยการสร้างแค่ QR code ขึ้นมาค่ะ เพื่อสามารถที่จะให้ทุกคนเนี่ยสแกน QR code ตัวนี้ และส่งไฟล์เอกสารได้ เป็นวิธีที่สะดวกและรวดเร็วมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของจอ Hisense นะคะ คือจอนี้สามารถแสดงผลออกมาเป็น 2 ฝั่งได้ นั่นก็คือเป็น 2 จอได้นั่นเอง มาดูกันค่ะว่าทำยังไง พอเราได้เป็น 2 หน้าจอปั๊บ หน้าจออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเป็นงานที่เราเนี่ยต้องการจะ present ขึ้นจอหรือว่าเป็นไวท์บอร์ดก็ได้ อีกจอหนึ่งก็อาจจะเป็นข้อมูลต่างๆ หรืออาจจะเป็นอินเทอร์เน็ต ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เป็นไฟล์ เป็นวิดีโอได้หมดเลย ที่สำคัญสมมุติว่าเรา present ไปเสร็จเรียบร้อยปั๊บคนที่ต้องการจะเห็นข้อมูลฝั่งนี้ อาจจะนั่งอยู่ด้านนู้นของห้องประชุม และคนที่ต้องการจะเห็นข้อมูลด้านนี้ อาจจะนั่งอยู่ทางด้าน อีกฝั่งหนึ่งของห้องประชุมทำไงรู้ไหมคะ ง่ายมากเลยค่ะ แค่กดสวิตช์หน้าจอ พอสวิตช์ไปมาได้ปั๊บ ทุกคนก็จะเห็นสิ่งเรา present เนี่ยได้ง่ายขึ้น และจะทำให้การ present ของเราค่ะ ง่ายยิ่งขึ้น ทำไมถึงควรเปลี่ยนมาใช้จอ Hisense กันนะคะ
ข้อดีอย่างแรกเลยนะคะ 1. วัสดุทนทาน อายุการใช้งานนานกว่าโปรเจคเตอร์ คุ้มค่ากับที่ลงทุนไปอย่างแน่นอนค่ะ 2. มีฟังก์ชันที่สร้างมาเพื่อการ present งานและการสอนโดยตรง 3. สามารถเชื่อมต่อกับโปรแกรมประชุมได้ทุกโปรแกรม เช่น Zoom Microsoft Teams Google Meet ได้อีกด้วยค่ะ
รับประกันจาก Hisense Thailand 3 ปี พร้อมบริการหลังการขาย เรายินดีให้คำแนะนำและบริการตลอดเลยค่ะ เราเปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ที่ช่วยให้เราทำงานได้ดียิ่งขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยจอ Interactive กันนะคะ